ครับอาจารย์ พาเจ้าลูกครึ่งเลยครับเพื่อเจ้าเก๊กหัวโตครับออกมาครับ ใส่ไปต้นหั่งนี่ครับ ก็บ่ไกลบ้านดอก โอ้มื้อนี้คือจังไดบุนี่ใส่แล้วขันเลยครับ เอา รุ่นเบิ่งครับมีนกมาบ่บ่มีใบนี่ละจ้างห้างนี่ละ ครับอาจารย์ มื้อนี้ก็ลองตั้งกล้องลองเบิ่งครับ ก็ห่างจากเพิ่นประมาณร้อยกว่าเมตรครับ ก็ยังบ่ได้มีนกมาครับ แต่ว่านกป่าขันอยู่ทางหลังผมพี่ มันสิมาบ่ มื้อนี้ขันดีครับเจ้าลูกครึ่งครับ นี่ครับอาจารย์ งาไม้บังครับ สิมีนกมาบ่น้อเนาะ มือเพิ่นขันดีๆครับ ก็บ่ไกลบ้านครับประมาณ สองกิโลกว่าๆนี่แหละครับ เพิ่นกำลังเรียกเอาอยู่ครับอาจารย์ ย้ายมาไม้ที่สองครับไม้แรกบ่มีหยังครับ มาใส่ไว้ต้นเสือกครับบาน มีนกเข้ามาห่างกันกับเพิ่นประมาณจัก สองเซนครับ สิเข้าบ่ครับอาจารย์ สภาพอากาศครึ้มครับปรับได้ซ้ำนี่แหละครับผม นกป่ามาแล้วก็หนีครับอาจารย์ ขันโยนแล้ว เจ้าเก๊กหัวโตเจ้าลูกครึ่งมานี่เรียกไม่ครับ ครึ้มแล้วก็ล่มครับตอนนี้ครับ นกก็มีอยู่ครับอาจารย์ พี่น้อง แต่ว่าบ่เข้าครับ แถวบ้านผมนี่โอ้ยเหนียว บ่แม่นบ่มีนกเด้ครับมีอยู่ครับไปคู่ใส่กันอยู่หังบ่มาใกล้นก ตัวเฮามาต่อครับ เอารุ่นต่อไปครับผม มารอบนี้เจ้าลูกครึ่งนี่ขันดีครับ ฮึฮึฮึ แล้วแล้วแล้วครับปันนี่แล้วครับ ไปทางไหนล่ะ อย่ามาทางนี้เด้อ โอ้ย เจ้าลูกครึ่งนี่ขันดีครับแต่ว่าหัง สี่ห้ามือจังได้ออกทีหนึ่ง เพราะว่าผมก็มีนกต่ออยู่สามตัว นกฝึกสองตัวครับ นกฝึกก็คือเจ้า ลูกครึ่งกับเจ้าเพชรสงครามนี่แหละ ส่วนนกต่อกับซุปเปอร์เล็ก แล้วก็เจ้ารีเทิร์นแล้วก็เจ้า เพชรผู้สิงห์ครับสลับกันออกครับ แต่ว่ามารอบนี้ขันดี เอ้ยขันดีแต่ไม่มีแต้มครับ <laughs> มือขันดีมันว่ามีนกมาใกล้ เอาทั้งล่มทั้งคึมอยู่นี่แหละครับ ออกมาช่วงเศร้าๆครับก็เลยได้ตั้งกล้อง เบิ่งปลายไม้รถครับต้นเชือก มันก็โยนหาสลับเรียกโยนหาสลับเรียกนกป่าก็อยู่ไกลๆพุ่น คู่เสียกันเซยอยู่พุ่นครับ โอ้ยย่านนี่เมื่อยซื่อๆแหละครับ